เราขึ้นบันไดมานะคะ จากด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ปึ้
ค่ะ
ง สวัสดีค่ะ
หนทางการสู่เป็นเจ้าหญิงอยู่ไม่ไกล
ไม่ไกล
แค่เพียงหนึ่งสองสามสี่
เดินหน้าไป เฮ้ย เราจะฟลิปแล้วนะ
แล้วก็ถึงแล้ว หนทางแห่งการเป็นเจ้าหญิงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ชิง ชิงโอ้โห
แล้วคุณเป็นเจ้าหญิงแบบไหนล่ะ
ฉันเป็นนางร้าย
เอ้ย
well well บ่อน้ำ บ่อน้ำ ฉันคือมาลิฟิเซนต์ เอลซ่า อ๋อ นี่คือทางด้านหน้านะคะ ที่จะเข้าไปกันนะคะ โอเค นี่คือทางเข้านะคะ อ่า อันนี้เรามาถึงโซน Frozen แล้วนะคะ ทางเข้านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องเสียสตางค์เพื่อที่จะเข้ามาเนาะ อ่า ตอนนี้เพิ่งจะเย็นนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยจะ ร้อนมากๆเลยค่ะ เราจะเข้าไปกันนะคะ แล้วก็จะมีเพลงตลอดเวลาเลยจ้า เย้ เย็นแล้วเนาะ ดูซิข้างในจะเป็นยังไงบ้างนะ เอาละค่ะ โอ้ ตื่นเต้นจังเลย ตื่นเต้นจังเลย ว้าว อ่า นี่ค่ะ Disney Frozen นั่นเองจ้า อ๋อ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เราถ่ายรูปก่อนนะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้จะเป็นที่เล่นของเด็กๆค่ะ เห็นไหม เห็นไหม อ่า อันนี้เราก็ถ่ายรูปได้เลย เนาะ อ่า ตอนนี้นะคะ นี่เราอยู่กันที่ เอ่อ โซนของ Frozen นะคะ หลังจากที่ดูด้านหน้าเมื่อกี้มีให้ถ่ายรูปใช่ไหมคะ เราก็จะเดินมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้จะเป็นช่วงของฤดูร้อนใช่ไหมแจง
ฤดูใบไม้ร่วงค่ะ
อ๋อ ใบไม้ร่วงคือ fall ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ อ๋อ ฤดูใบไม้ร่วง นี่นี่นี่ดูเนี้ยสวยจังเลย สวัสดีฉันอันนา นี่เห็นไหม สวยจังเลยเนี่ย Frozen เห็นไหม นี่คือ เอ่อ จะมีคนถ่ายรูปเยอะมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็จะมีเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เข้ามาเต็มไปหมดเลยค่ะ โซนนี้นะคะ ก็จะเป็นให้เราเหยียบน้ำแข็งเล่นๆเป็นเกมค่ะ แต่แลดูเหมือนพี่พี่พี่เบิร์ดเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ได้สนใจกับเกมที่เล่น ใช่ไหม คือเดินไปแล้วมันก็จะเป็นเอ่อน้ำแข็งตามเราไปเงี้ยเหรอ
อืม
เออคุณคุณจะ tap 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 ในซีวิตเมเบิร์ด
พ่อแล้วเบิร์ดเดินอะไรเยอะแยะ
อ๋อ
ยุบหนอ